นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินได้ลงพื้นที่เปิดทางน้ำที่ไหลท่วมถนนซอยหัวหิน 102 ค่ะ เวลา 10:30 น.วันที่ 9 พฤศจิกายน 2514 ที่ซอยหัวหิน 102 นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยนายชีพสุขศรีรองประธานสภา นายรวิโรจน์แถมมี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลงตรวจพื้นที่น้ำท่วมขังบนผิวถนนที่ซอยหัวหิน 102 ที่ตลอดเส้นทางบางช่วงพบน้ำระบายไม่ทัน เนื่องจากติดขอบทางและวัชพืชจำนวนมากปิดทางระบายน้ำทำให้ปริมาณน้ำฝนที่ไหลจากพื้นที่สูงเข้าสู่ท่อระบายน้ำซอยหัวหิน 102 ลงทางระบายน้ำออกสู่คลองระบายน้ำโครงการพระราชดำริสู่ปากคลองตะเกียบนั้นไม่คล่องตัวไหลเอ่อท่วมถนนในซอยดังกล่าวเป็นช่วงๆ ต้องประสานงานโยธาสำนักช่าง โดยนายช่างโยธาอาวุโสรักษาการผู้อำนวยการงานโยธานำเครื่องจักรเข้าพื้นที่เปิดทางระบายน้ำที่ท่วมขังบนผิวถนนลงทางระบายน้ำอย่างเร่งด่วนจากนั้นนายกเทศมนตรียังได้เข้าสำรวจพื้นที่ในชุมชนหนองแก่หาจุดแก้ไขปัญหาเร่งการระบายน้ำโดยเฉพาะช่วงคัตเตอร์ดักน้ำทางแยกเขาสะบัวหลวงชุมชนหนองแก่น้ำระบายค่อนข้างช้าเนื่องจากมีขยะมาอุดตันเป็นจำนวนมากมีชาวบ้านชุมชนหนองแก่ช่วยดูแลเก็บรักษาขยะที่ขวางทางระบายน้ำเพื่อให้น้ำที่ท่วมลดระดับลงอย่างรวดเร็ว
ครับก็ วันนี้ผมลงพื้นที่จริงนะครับ ก็ได้เห็นปัญหาว่าน้ำเนี่ยนะครับจะมีท่ออยู่สองฝั่งฝั่งด้านทิศเหนือเนี่ยน้ำจะล้นนะครับ แล้วก็ไหลมาทางด้านทิศใต้นะครับทีนี้คลองด้านทิศใต้เนี่ยยังพอรับน้ำได้อยู่นะครับ แต่ว่า ยังมีคันหินนะครับที่ กันทางน้ำที่จะระบายน้ำทำให้น้ำจะวิ่งมาบนถนน ผมเองก็จะไปดูพื้นที่นะครับที่ยังไม่มีคันหินและเป็นดินอยู่และตอนนี้กำลังขุดลอกอยู่ด้านหลังที่เห็นนะครับว่าใช้แมคโครขุดลอกช่วงที่เป็นดินอยู่ น้ำก็จะได้เบนลงมาทางด้านทิศใต้ได้ครับ ก็จะแก้ปัญหาน้ำที่ท่วมบนถนนได้ครับ
ในส่วนนี้ประชาชนจะแจ้งผ่านทางใดบ้างคะในเรื่องของน้ำท่วมอะค่ะ
ครับก็แจ้งมาที่เบอร์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ครับ 511 032 นะครับ 511666 ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนในช่วงฝนตก ช่วงนี้ค่ะ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ก็นี่น่าจะเป็นฝนชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ทางเทศบาลเองก็ จะสังเกตได้ว่าในช่วงหน้าฝนปีนี้เนี่ยน้ำแทบจะท่วม เทศบาลเนี่ยน้อยมากนะครับ เพราะเราได้มีการเตรียมการไว้เป็นอย่างดีในหลายพื้นที่นะครับ แต่ก็จะมีอีกหลายพื้นที่นะครับอย่างเพราะซอย102เนี่ยนะครับ ก็จะมีบางพื้นที่นะครับที่เรายังดำเนินการยังไม่ทัน ตอนนี้เราก็มาหน้างานแล้วก็แก้ไขให้โดยด่วนเลยครับ